Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เอาเช้านี้อัยการสั่งฟ้องคุณทักษิณมาตรา 112 ค่ะ กรณีที่คุณทักษิณอ่ะเขาเคยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้ใช่ไหมเรื่องที่มีการพาดพิงไปถึงสถาบันใช่ไหมทีเนี้ยเอาจริงๆวันนี้ก็จะต้องมีการนัดฟังเรื่องการสั่งฟ้องกันใช่ไหมปรากฏว่าเมื่อวานทางคุณทักษิณอ่ะติดโควิด 19 วันนี้ก็เลยมาไม่ได้มาฟังไม่ได้ แต่ทีนี้ตอนแรกคำถามคือจะเลื่อนหรือเปล่าสรุปไม่เลื่อนนะคะอัยการสูงสุดสั่งฟ้องนะสั่งฟ้องมาตรา 112 นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เอาละเดี๋ยวขอก่อน ย้อนกลับไปที่กรณีคุณทักษิณป่วยเป็นโควิด -19 ก่อนหลายคนบอกโอ้โห ป่วยพอดีเลยเหรอ นี่ทางทนายคุณทักษิณเขาเอาหลักฐานมายืนยันเป็นใบรับรองแพทย์ จากแพทย์ที่ได้รับการเชื่อถือจากสถาบันการแพทย์ที่แบบ มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องอะไรก็แล้วแต่ โดยที่ไม่ได้บอกนะว่าโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าเอกชน โดยบอกว่าติดโควิด -19 จริง ป่วย 38 องศาเนี่ย38แบบไข้สูงโอ38 องศาเซลเซียสเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไม่สามารถที่จะมาฟังได้ในวันนี้นั่นเองขอเลื่อนไปเป็นปลายเดือนมิถุนายนนู่นเลยนะคะ ในใบรับรองแพทย์ก็บอกว่าให้เฝ้าสังเกตอาการจนถึงวันที่ 3 มิถุนายนแต่ในที่สุดอัยการเขาก็สั่งฟ้องอยู่ดี สั่งฟ้องมาตรา 112 อยู่ดีนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยแต่ยังไม่สามารถที่จะส่งฟ้องได้ เพราะว่าคุณทักษิณไม่มาไงก็เลยเดี๋ยวจะเลื่อนไปเป็นวันที่ 18 มิถุนายนแทนนะซึ่งวันที่ 18 มิถุนายน ซึ่งวันที่ 18 มิถุนายนเนี่ยถามว่าคุณทักษิณจะมาไหมในเมื่อวันนี้ไม่ยังไม่มาเลยอ่ะติดโควิดไงแล้ววันที่ 18 มิถุนายนจะมาไหมทางทนายคุณทักษิณบอกว่า มายังไงก็มาต้องมาตามกระบวนการตามกฎหมายในวงเล็บถ้าไม่มีเหตุขัดข้องไม่มีเหตุขัดข้องก็คือถ้าไม่อุบัติเหตุแบบติดโควิดเหมือนกับครั้งนี้ไงครั้งนี้มาไม่ได้เพราะว่าติดโควิดไงก็เลยมาไม่ได้อะไม่สบายคือไม่ใช่ติดโควิดแล้วไม่มีอาการแต่ติดโควิดแล้วมีไข้ 38 องศาเซลเซียสข่าวนี้สั้นแค่นี้จ้ะเดี๋ยวรอดูอีกที 18 มิถุนายนนะคะ